สอนวาดภาพระบายสีหมู by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดเจ้าหมูขึ้นมาก่อนค่ะ ครูพี่เพื่อนจะใช้เป็นปากกาเมจิกสีดำนะคะ ถ้าหากใครไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึม หรือเป็นปากกาลูกลื่นสีดำแทนได้เลยค่ะ เมื่อวาดเสร็จแล้วเราจะมาระบายสีเจ้าหมูกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเจ้าหมูของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ